DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เมื่อสถานการณ์ธุรกิจวันนี้ต้องการกลยุทธ์ที่ชัดเจนที่สุด การคิดเชิงออกแบบคือหนทางสร้างนวัตกรรมให้กับธุรกิจ ธุรกิจเล็กๆ จะปรับใช้วิธีจาก Design Thinking นี้ได้อย่างไร ติดตามใน DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า กับผมหม่อมหลวงภาสกรอาภากร นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการพิเศษ คุณผู้ฟังครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราจะได้ยินคำว่าการคิดเชิงออกแบบนะครับ หรือ Design Thinking กันบ่อยมากขึ้นนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือบริษัทระดับโลกอย่าง Apple Nike IBM และ Procter and Gamble นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่นำเอาการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking มาเป็นกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจนะครับ เขามีผลประกอบการที่โดดเด่นมากๆนะครับในดัชนีตลาดหุ้น S&P 500 ของสหรัฐนะครับ โดยในช่วงปีคศ 2005 ถึง 2015 ราคาหุ้นของบริษัทเหล่านี้นะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึงกว่า 200% เลยนะครับ ทำให้ยิ่งน่าศึกษาครับว่าการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking คืออะไร แล้วเขาทำกันอย่างไร วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะนำเอาหลักการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking มาใช้กับธุรกิจของเราได้อย่างไร การคิดเชิงออกแบบนะครับ จำกัดเฉพาะแวดวงการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือเปล่า แล้วสำหรับธุรกิจรายย่อยที่ไม่ได้ใหญ่โตแบบ Apple หรือว่า Procter and Gamble เนี่ยจะใช้ประโยชน์จากหลักการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ได้อย่างไรนะครับ เริ่มจากคำถามที่ว่าการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking เนี่ยคืออะไรกันก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือกระบวนการทำงานที่เน้นการแก้ไขปัญหา ครับคุณผู้ฟังครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่คนจำนวนมากเผชิญอยู่ แต่อาจยังไม่มีใครหยิบยกขึ้นมาจัดการอย่างจริงจัง ซึ่งนั่นแหละครับคือช่องว่างในทางการตลาดนะครับ แล้วก็คือโอกาสทางธุรกิจของผู้ประกอบการที่จะสร้างสรรค์โซลูชันบางอย่างที่มีคุณค่าจริงๆขึ้นมา ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาที่ว่านี้นะครับ ต้องเกิดจากความเข้าใจในพฤติกรรมของผู้คน หรือกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจนั้นๆอย่างลึกซึ้งด้วยนะครับ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Design Thinking ต้องเป็นกระบวนการ เป็นการทำงานที่มีขั้นตอนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำมาแชร์เรื่องของกระบวนการคิดแบบ Design Thinking ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ขั้นตอนแรกของ Design Thinking ก็คือการทำความเข้าใจคนและปัญหานะครับ ที่คนกลุ่มนั้นเขากำลังประสบอยู่นะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้วิธีตั้งคำถาม ตั้งสมมติฐานนะครับ ใช้การสังเกตเพื่อจะเก็บรวบรวมข้อมูล Insight มาให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะขายกระเป๋าสักใบนะครับแทนที่เราจะคิดถึงเรื่องของสีเรื่องของวัสดุนะครับของกระเป๋าเป็นอันดับแรกนะครับเราอาจจะต้องมาตั้งต้นที่การตั้งคำถามว่ากระเป๋าที่ดีเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับดี ความหมายมีความหมายว่าอย่างไรนะครับใช้ทนหรือเปล่าสวยหรือเปล่านะครับหรือมีประโยชน์ใช้สอยที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับจากนั้นก็สังเกตพฤติกรรมผู้ใช้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราในแต่ละวันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับจนเมื่อเราคิดว่าเราเก็บข้อมูลได้มากพอแล้วนะครับค่อยเข้าสู่ขั้นตอนที่2นั่นก็คือการระบุปัญหาที่ชัดเจนนะครับโดยนำเอาข้อมูลที่ได้จากขั้นตอนที่1นั่นแหละมาคัดกรองให้ได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับตรงนี้สำคัญนะครับว่าเราต้องทำงานกับ ข้อมูลปัญหาของผู้คนจริงๆนะครับไม่ใช่ปัญหาของธุรกิจของเรานะครับเช่นบางทีเราหลงไปกำหนดว่าปัญหาคือเราอยากเพิ่มยอดขายให้ได้เท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับในขั้นตอนนี้ปัญหาที่เราต้องระบุให้ได้คือปัญหาของลูกค้าเท่านั้นครับเช่นเขาชอบกระเป๋าผ้าที่หนาทนทานนะครับแต่ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันมีน้ำหนักมากถือนานแล้วก็อาจจะทำให้ปวดไหล่ได้อะไรแบบนี้นะครับพอเราระบุปัญหาได้แล้วนะครับขั้นตอนที่3ก็คือการระดมความคิดนะครับเพื่อหาทางแก้ไขปัญหานั่นแหละครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ ถ้าคิดอะไรออกเนี่ยก็ให้ list ออกมานะครับโดยเราไม่มีกรอบของความคิดนะครับเรียกว่าเป็นการเปิดนะครับคิดให้สามารถคิดนอกกรอบได้นะครับหาหนทางแก้ไขปัญหาในหลายๆรูปแบบนะครับเพื่อให้ได้แนวทาง ปัญหาใหม่ๆนะครับแล้วจึงค่อยสกัดเอาความคิดที่ดีที่สุดเนี่ยออกมานะครับ เช่นจะแก้ไขปัญหากระเป๋าผ้าที่ เนื้อหนาทนทานแต่มีน้ำหนักมากได้อย่างไรนะครับเราก็จะเปลี่ยนวัสดุนะครับหรือเปลี่ยนขนาดของกระเป๋านะครับก็มีแนวทางต่างๆมากมายที่จะมาใช้แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ เมื่อได้วิธีการแก้ปัญหาที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับเราก็ค่อยนำมาสร้างเป็นโปรโตไทป์หรือผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะครับเอามาทดสอบกันในทีมก่อนนะครับก่อนที่จะส่งเข้าไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทดสอบแบบจริงจังนะครับแล้วก็ต้องมีการประเมินผลกันด้วยนะครับว่าก่อนนำไปผลิตจริงเนี่ยถ้ายังไม่ดีพอเนี่ยก็จะต้องกลับมาปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าสรุปกันอย่างสั้นๆนะครับ Design Thinking ก็คือกระบวนการแก้ปัญหาให้ผู้คนที่ใช้สร้างประโยชน์ในทางธุรกิจนะครับซึ่งประกอบด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือ 1. เข้าใจคนและปัญหาที่เขาเผชิญอยู่นะครับ 2. ระบุปัญหา ข้อที่เขาอยากจะให้เราช่วยแก้ไขให้ชัดเจนนะครับ 3. ระดมความคิดหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆนะครับให้ได้แนวทางที่หลากหลายนะครับ 4. นะครับสร้างชิ้นงานต้นแบบขึ้นมานะครับ 5. ก็เป็นการทดสอบและการประเมินผลก่อนนำไปใช้งานจริงนั่นเองนะครับ หลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจรายเล็กท่านอาจจะมองข้ามเรื่องของ Research and Development นะครับคิดว่าการวิจัยและพัฒนาเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลนะครับธุรกิจเล็กๆอาจจะทำไม่ได้หรอก แต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับธุรกิจเล็กๆเนี่ยก็สามารถใช้กระบวนการของ Design Thinking นี้นำมาใช้งานได้นะครับ ยิ่งในระดับองค์กรใหญ่นะครับเขาสามารถนำกระบวนการนี้ไปใช้แก้ปัญหาในองค์กรได้เพราะ solution มันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นเรื่องของ Product ที่เป็นรูปธรรมเสมอไปนะครับบางทีมันอาจจะออกมาในเป็นรูปแบบของ Service หรือเป็น System อะไรบางอย่างนะครับที่มีประโยชน์หรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจนั้นๆในทางอ้อมก็เป็นไปได้นะครับอันที่จริงนะครับ Design Thinking เนี่ยทำให้ผมนึกไปถึงเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งบางทีเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับอย่างเวลาเราข้ามทางม้าลายที่สี่แยกนะครับบางทีเราก็ต้องข้าม2ช่วงนะครับเพื่อจะไปในจุดมุ่งหมายของเรานะครับแต่ตัวอย่างในประเทศญี่ปุ่นนะครับเขามีทางม้าลายที่ ข้ามแบบทะแยงมุมไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องเดินข้ามถนน2ช่วงนะครับตรงนี้ก็เกิดจากการออกแบบเพื่อแก้ปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรที่ใหญ่โตนะครับเพียงแต่ใช้การสังเกตนะครับระบุปัญหาแล้วก็คิดแนวทางแก้ไขนะครับแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าการแก้ไขปัญหาง่ายๆบางทีก็ work ได้เหมือนกันนะครับ หรืออย่างแนวทางการออกแบบของแบรนด์มูจินะครับที่เน้นการออกแบบเพื่อให้สามารถจัดเก็บสินค้าในพื้นที่ใช้สอยที่มีจำกัดนะครับเพราะว่าเขามองเห็นว่าปัญหาในประเทศญี่ปุ่นน่ะก็คือมีปัญหาเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บสินค้านั่นเองเมื่อเขาเข้าใจปัญหาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยเขาก็สามารถพัฒนาสินค้าให้เหมาะกับวิถีชีวิตการเป็นอยู่อาศัยของชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ผมถึงอยากสนับสนุนว่าก่อนที่ดีไซเนอร์หรือผู้ประกอบการนะครับจะเริ่มออกแบบสร้างสรรค์ผลงานอะไรนะครับเราก็ควรจะเริ่มจากการตั้งคำถามนะครับว่าจะทำสิ่งนั้นไปทำไม why question นะครับแล้วก็สิ่งนั้นน่ะมันจะช่วยให้ชีวิตใครดีขึ้นบ้างนะครับยกตัวอย่างของใช้ในชีวิตประจำวันของเราที่เราใช้กันทุกวันนะครับจนบางทีเราก็ลืมไปนะครับตัวอย่างเช่นแปรงสีฟันนะครับ ก็ แปรงสีฟันสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยบางท่านก็อาจจะใช้แปรงสีฟันที่ รูปแบบเหมือนคนหนุ่มสาวธรรมดาไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของสรีระร่างกายเนี่ยแตกต่างกันนะครับผมยกตัวอย่างกรณีหนึ่งนะครับ นักออกแบบชื่อคุณอัคราเมธาสุขนะครับและคุณนัครินทร์ไตรวิวัฒน์นะครับสองนักออกแบบจากแบรนด์ Solid Spout นะครับเขาได้สังเกตเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของการหยิบจับสิ่งของนะครับแล้วก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมพบว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับอย่างมือของผู้สูงอายุนะครับไม่สามารถออกแรงหรือควบคุมทิศทางได้เหมือนกับคนหนุ่มสาวนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาใช้แปรงสีฟันเนี่ยจึงไม่สามารถจับและควบคุมแปรงได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ประกอบกับการที่มี คนสูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆอย่างปัจจุบันนะครับก็เหงือกหรือเยื่อบุภายในช่องปากนะครับก็เริ่มบางลงนะครับทำให้เป็นที่สะสมของโรคได้ง่ายนะครับ ดังนั้นแปรงสีฟันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับจึงไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับคุณอัคราและคุณนัครินทร์นะครับก็มีการศึกษาข้อมูลเหล่านี้นะครับแล้วก็นำมาออกแบบทดลองจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ชื่อ Zenity นะครับแปรงสีฟันพร้อมมือจับสำหรับผู้สูงวัยที่เหมาะกับมือและก็ช่องปากของผู้สูงอายุนะครับทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขอนามัยที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจนะครับซึ่งแปรงสีฟันพร้อมมือจับ Zenity เนี่ยยังได้รับรางวัล D-Mark Award ประจำปี 2563 อีกด้วยนะครับ จึงนับว่าเป็นการออกแบบที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับคุณผู้ฟังเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับประเทศไทยก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับดังนั้นผลงานออกแบบที่ช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพเนี่ยย่อมเป็นผลงานที่น่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับทั้งในเชิงของคุณค่าและก็เชิงของธุรกิจด้วยนะครับ ย้ำกันก่อนปิดท้ายนะครับว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจในปัจจุบันนะครับคือเราต้องชัดเจนว่าเรากำลังจะแก้ไขปัญหาอะไรในชีวิตของลูกค้านะครับ เราจะเข้าไปตรงไหนด้วยวิธีการอย่างไรนะครับเพราะถ้าเป้าหมายของเราชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นทำแผนธุรกิจแล้วแล้วก็แน่นอนนะครับแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็จะชัดเจนและก็ไม่หลงทางนะครับสำหรับใครที่ฟังแล้วนะครับสนใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แต่ยังไม่มีทีมงานที่มีความชำนาญในด้านนี้นะครับก็ขอแนะนำโครงการให้คำปรึกษาด้านการออกแบบนะครับหรือที่เราเรียกว่า Design Service Society นะครับเราได้มีกิจกรรมให้คำปรึกษานะครับจากทีมผู้ชำนาญด้านการออกแบบนะครับทั้งเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์หรือแม้แต่ทั้งการสร้างแบรนด์นะครับโดยเรามีให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์นะครับทั้ง Zoom หรือว่า Line นะครับท่านอยู่ในจังหวัดไหนท่านก็สามารถลงทะเบียนขอรับคำปรึกษากับเราได้นะครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครอยู่นะครับวันนี้ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ท่านที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ของสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าได้เลยนะครับ ฝากติดตามพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าของเรานะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ให้เรารู้ feedback กันว่าคุณชอบเนื้อหาแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อมหลวงภาสกรอาภากรขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ